จ้าหน้าที่สามารถนำไปสู่การไขความจริง กรณีที่พบศพของชายสองคนที่แต่งกายให้เป็นกลุ่มกปปส ว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางเหมือนกับที่กระทำกับนายยืมหรือไม่ ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณธนิตโคสะธินกร
ผมขอชีวิตครั้งสุดท้ายได้ ได้ไหมครับ เขาบอกว่าไม่ได้ ต้องโยนแม่น้ำไม่ไม่เจ้าพระยากับอีเข้กินแค่นั้น เห็นหน้าอิสระ
เห็นหน้าอิสระนะ
ครับผมจำได้ครับผม
แล้วจำหน้ากาดที่มาซ้อมเราได้ไหมครับ
พอได้ครับถ้าเห็นตัวจริงเต็มได้ครับ
นี่คือคำพูดของนายยืมนินล่าหลังได้สติจากอาการบาดเจ็บ ที่อ้างว่านายอิสระสมชัยแกนนำกลุ่มกปปส คือผู้สั่งการให้กาดกปปสนำตัวเขาไปทิ้งน้ำเพื่อต้องการฆ่าอำพรางคดีได้กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจภูธรอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา นำไปยื่นต่อศาลจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อออกหมายจับนายอิสระกับกาดกปปสอีกหกคนในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขัง ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและร่วมกันลักทรัพย์ นายยืมกลายเป็นข่าวที่สร้างความสะเทือนขวัญให้กับสังคมเมื่อเขารอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์หลังถูกกาดกปปสที่เวทีลุมพินีจับตัวไปกักขังที่หลังเวทีและลุมทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เพียงเพราะนายยืมมีบัตรประจำตัวนปช โดยนายยืมอ้างว่าระหว่างที่ถูกกักขังเขาไม่ได้กินข้าวเพราะกาดไม่อนุญาตจะยอมแต่ให้กินน้ำเพื่อประทังชีวิตเท่านั้น จนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ นายอิสระได้สั่งให้กาดนำตัวไปทิ้งที่บ่อจระเข้แม้นายยืมจะร้องขอชีวิตแต่ก็ไม่เป็นผลแต่โชคดีที่แม้เขาจะถูกมัดมือมัดเท้าและผูกตาและโยนทิ้งแม่น้ำบางปะกงแต่ก็มีผู้มาพบเห็นและช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกงในสภาพที่หลายคนคิดว่าเขาไม่น่ารอดชีวิตขณะที่พลตำรวจโทกวีสุภานันท์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองยืนยันว่าคดีนี้แม้ผู้ต้องหาจะเป็นถึงระดับแกนนำกปปสแต่ตำรวจก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์โดยขณะนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหารถกระบะที่ผู้บาดเจ็บยืนยันว่าเป็นคันที่ขับนำมาทิ้งแม่น้ำบางปะกงเพื่อหาทีมอุ้มมาดำเนินคดีต่อไปขณะที่นายอิสระจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงในเรื่องที่เกิดขึ้นมีรายงานจากชุดสืบสวนว่าคดีนี้หากนายยืมเสียชีวิตก็จะกลายเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางที่สมบูรณ์แบบเพราะนายยืมถูกคนร้ายอำพรางการแต่งกายให้เป็นผู้ชุมนุมกปปส โดยมีการเปลี่ยนเสื้อนายยืมให้เป็นสีเหลืองและนำผ้าลายธงชาติมาคล้องที่คอซึ่งไม่ใช่สัญลักษณ์ของกลุ่มนปช และคดีนี้อาจเป็นกุญแจดอกแรกไปสู่การไขความจริงถึงศพชายนิรนามอย่างน้อยสองศพที่พบก่อนหน้านี้ทั้งที่วัดเสมียนนารีและโรงแรมริเวอร์ไซด์ ว่าใครคือฆาตกรตัวจริงธนิต โคสถินกร NBT News Focus